ไปครับ อ่ะมาย-อาโปวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดแถลงข่าวบุปผาราตรีมาลีรัตติกาล
ใช่ครับมาแสดงความยินดีแล้วก็มามาดูไว้ของความสนุก แล้วก็ความลุ้นระทึกในความน่ากลัวจริงๆเป็นแฟนคลับบุปผาราตรีตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เวอร์ชันพี่พลอยเชอร์มานผมจำได้ว่าตอนนั้นไปดูในในโรงก็รู้สึกอุ๊ยมันมันมีความ ไม่เครียดอยู่ในนั้น แต่ว่ายังผมชอบผีนะจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเจอเป็นตัวตัวแต่ว่าอยากจะเจอก็เลยชอบไปดูหนังผีอะไรเงี้ยชอบความลุ้นระทึก
จริงวะเนี่ย
จริง
โปโปเกิดไม่ทันยุคนั้นเลยนะ
ๆอ๋อขอบคุณ
เออ
โปรทันลุคไหน
นี่โปทันยุคนี่เลยบุปผาราตรีมามาลีมาลีรัตติกาล
อ๋ออันนี้เลย อ่า
อ่าแต่ว่าแค่ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น
อ่า
พวกเราอาจจะไปโผล่อย่างนั้น
เออ
ฮะ
ครับ
โปอาจจะเป็นผี
มีโอกาสเหรอมีโอกาสเหรอ
โอ้ยมันมันต้องรอติดตามเพราะว่าอันนี้มันคือหนังเรื่องที่สองของค่าย
อ่า
beoncloud ที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่ง
อ่า อืม
ก็รอติดตามกันว่าแบบจะเป็นไงอันนี้เป็นหนังผีเรื่องแรกนะของ beoncloud
เออ แต่
อ่า
ครับ
หลายคนคาดไม่ถึงเลยว่าพอหนังเรื่องที่สองเดียวเขาจะกลายเป็นหนังผี
ครับ ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับเอาจริงๆจริงๆต้องบอกว่ามันถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นจังหวะ
อืม
เหมือนที่พี่ปอนบอกครับมีจังหวะที่มันจะ
อืม
support คนในทีมหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงที่มันน่าสนใจมากๆก็พร้อมจะไป ไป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 ร่วมไปจอยเป็นอันนี้จริงๆเป็นการที่พี่ปอนไปจอยกับโครงที่มันมีอยู่อันนึงอยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุด
อืม ใช่ พี่พิงและมะเพิงใช่
ครับ
เราจะไปโผล่สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
หุย
มีโอกาสไหม
ไม่รู้เลย
คือคือถ้าโผล่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราก็
ผมไม่รู้เลย
ให้ พี่เจดกับพี่วีวีเลยเขาเฉิดฉายไป
อ่า
ให้ตัวละครในนั้นเขาเฉิดฉายไป
ครับ
ของเราอาจจะแค่ไปแบบแบบแซมแซมไปเดินผ่านนะ
เออ
แต่นับเป็นหนังเรื่องที่สองผมเลยนะ
เออใช่แล้วเป็นหนังเรื่องสัก
เออ ขอสามวิกูก็นับเป็นหนังเรื่องที่สองในชีวิตกูอ่ะอ่ะ
เป็นหนังของตัวเองแล้ว
เฮ้ยแบบเออเราได้เล่นหนังแล้วอะไรเงี้ย
พูดกับตัวเองนะ เรื่องที่สอง
นะมีชื่อไปติดใน ไอ เอ็ม ดี บี หน่อย
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรในนั้นผมว่าคงเป็นน้ำหนักอะไรที่มันไปทำให้หนังมันเฮ้ยตลกขึ้นสนุกขึ้นหรืออะไรเงี้ยผม enjoy ยินดีครับ
ในใจเราอยากเห็นหนังเวอร์ชันนี้เป็นยังไงในความรู้สึกเราอยากเห็นแบบ
ไม่ได้คาดหวังเลย
อืม
เอาโปคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ผมว่ามันจะเป็นความความหลอนที่มันสนุก เพราะว่าคืออย่างอย่างอย่างแต่ละตัวละครที่ที่เขามาเล่นอ่ะไออย่างแบบพี่ยัดหรือว่าพี่ต้าเฟสเฟ่อะไรเงี้ยหรือแม้แต่พี่ปอมแปมเงี้ยคือคือโปดูผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วโปรู้สึกว่าเขาเขาเป็นคนเฮฮาแบบธรรมชาติรวมถึงที่แบบว่าพี่สตาร์บัคอะไรพวกเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันมันมันน่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เราอาจจะไปดูความเครียดจากแบบพี่เจจากจากพี่วีเวลเลตไงเสร็จปั๊บเฮ้ยเรามีตัวละครอื่นที่สร้างสีสันนะเออมันน่าจะ enjoy ทุกคนน่าได้ยิ้มกันได้ เพราะถ้ายุคสมัยนี้มันเครียดกันมากแล้วแหละมันก็ต้องผ่อนคลายกันหน่อย
ไม่ได้เป็นผี หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
หมายถึงพี่ไมค์
อยากเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าจริงๆผมไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนอกจากความความแบบไปดูแล้วมีมีความสุขแต่แต่จะมีความสุขในแง่ของความแบบเฮ้ย ลุ้นกับผีหรือว่าเฮ้ยเฮียตลกจังเลยว่ะอะไรนี้
เฮ้ย
ไม่ได้คาดหวังแต่ต้องมีความสุขเข้าใจว่าน่าจะคือมันดูจากสีตรงเนี้ยมันคงไม่แบบคงไม่ใช่อะไรที่มันแบบเครียดอยู่แล้วแหละครับ
แต่นี่คือภาพจริงนะอันนี้ภาพจริงเป็นภาพที่มองเป็นมุมเสยเออมันหลอนเหมือนกันนะ ร่มเพลงเฮ้ยเจ๋งมากพี่พี่บอยโกสิยพงษ์เขาเขาให้เพลงมายืมใช้
อืม
ครับ
ที่บอกว่าแบบเรื่องนี้จะมีเพลงประกอบหลายหลายเพลงเหมือนกัน
หมายถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมใช่ใช่
อ่าฮะ
อืมใช่
ใช่ก็ก็เท่าที่เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เราก็มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกพอเป็นงานของ beoncloud ถ้าอะไรที่มันน่าจะทำให้ beoncloud เติบโตหรือว่าคนที่ชอบผลงานของพวกเรามามีความสุขก็ยินดีที่จะแบบ
อืม
support กันเลยกัน
มาเปิดหรือว่าเอามาร้องใหม่
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยไม่ใช่โปรดิว
เราจะร้องสักเพลงไหม
ไม่ใช่โปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับไม่ทราบจริงๆครับ <laughs> ไม่ทราบจริงๆ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแต่เสียงเสียงเราก็ได้อยู่นะ
อ่าได้ให้เขาร้องให้เขาร้อง
แต่แต่คอมจังหวะไม่ไม่รู้
ไม่คอมไม่คอม
แต่อีกโปรเจกต์หนึ่งที่คุณเข้ารอเลยโปรเจกต์โปรเจกต์ชายของเรา
โปรเจกต์ชาย
อันนี้เราขายอันนี้
ยังไง
คือ
พูดได้เต็มที่
ชายยังยังไง
จริงๆแล้วเรื่องเรื่องบุปผาราตรีมาตีและมาลีรัตติกาลเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเรื่องชายตรงที่เขาเกิดในยุคใกล้ๆกัน
อ่า อ่า
สองสองห้าหนึ่งสองของชายเหมือนกัน
จริงๆตึกตึกได้ยินว่าสองห้าหนึ่งสามคือปีเจ็ดศูนย์ของชายมันเริ่มที่ปีหกเก้า
อืม
หกเก้า
เก้าในในคศหกเก้าจริงหกเก้ามันเป็นยุคที่แบบว่าช่วงช่วงแฟชั่นหรือช่วงการความฝรั่งเข้ามาในไทยเยอะดังนั้น
ใช่ อืม
เราถ่ายที่ไทยพระนครก็จะมีอารมณ์ของความแบบ ผสมฝรั่งกับไทยเยอะมากเป็นเสน่ห์มากๆ
ใช่ แล้วเรา แล้วเราก็ถ่ายต่างประเทศด้วยคือต้องบอกว่าคือต้องบอกว่า จริงๆหลายคนก็รู้แหละว่าเขามีตรินแล้วก็ธันวาแต่ก็ต้องไปรอดูว่าตรินและธันวา ใครจะรับบทนั้นไม่ว่าโบหรือมายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีทั้งนักดนตรีทั้งนักเศรษฐนักเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยคืออย่างคือคืออย่าง part ของนักเศรษฐศาสตร์หรือคือเขาเป็นคนที่ sense การแต่งตัวหรือแฟชั่นทุกอย่างอ่ะเราได้ทีมที่น่าสนใจมากๆมารวมกันในไทย ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้มันไม่เคยมีมาก่อนแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นตากล้องหรือมุมภาพทุกคนมารวมกันแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะว้าวอ่ะรวมถึงแม้กระทั่งคนแต่งเพลงด้วยเพราะเขาแต่งเพลงให้ทั้งเซตเลยแต่งเพลงใหม่ซึ่งถ้าพูดชื่อมาเป็นเป็นคนที่คนทั้งประเทศไทยรัก
พูดเลยพูดเลย พูดเลยไม่เป็นไรหรอก
ได้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แล้วก็เป็นหนุ่มนักดนตรีเขาก็จะเป็นเป็นคนที่เขาชอบสไตล์การดนตรีมาแต่งให้กับนักดนตรี ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครเล่นเป็นนักดนตรี
ครับ ก็จริงๆมันมีหลายนักมากกว่านัก
เออ
นักเศรษฐศาสตร์หรือนักดนตรีมันมีนักนั่นนู่นนี่เยอะกว่านี้เพราะจริงๆตัวละครหรือนักแสดงที่ติดต่อมาหรือพี่ๆบางคนเขาเสียเวลามา cast ซ้ำอีกรอบนึงเพราะเขาคิดว่าบทน่าสนใจเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่
จริงๆมันมันมันสำหรับผมนะมันไม่ได้มันไม่ได้แบนขนาดเป็นแค่หนังโรแมนติกที่เราจะถ่ายเห็นพระนครเห็นเมืองไทยเห็น
อืม
ไว้ที่มันแค่สวยงามแต่ว่าตัวบท ตัว subtext ที่รองอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีความที่แบบทำให้เรารู้สึก ขนลุกและประทับใจในหนังอันนั้นที่ผมอ่าน
ใช่
scenario นะแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างที่โพบอกไปเรื่องเพลงเป็นเป็น เป็นอะไรที่สำคัญคือมันมี key หนึ่งที่ผมผมแชร์ในเรื่องชายก็คือผมว่ายุคสมัยก่อนนั้นมี มันเป็นยุค high touch ไม่ใช่ไฮเทค
อืม
มือถืออะไรเอ่ยมันไม่ได้แบบสื่อสารกันง่ายดังนั้นความละเอียดละเมียดแล้วก็เสน่ห์ของดนตรีเสน่ห์ของการเห็นไว้เสน่ห์ของการได้เจอกันการคุยกันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างโรแมนติก
ใช่
แต่ความโรแมนติกแบบเมื่อก่อนก็อาจจะต่างผมคิดว่าต่างจากสมัยนี้พอสมควร
คือมันสวยงามนะเพราะว่าเราเห็น ซีรีส์ต่างประเทศที่มาถ่ายที่ไทยโอ้ยสวยงามมากเลยเป็นมุมมองของเขาที่มองเข้ามาว่าไทยสวยงามนี้แต่วันเนี้ย เป็นการที่คนไทยอ่ะเล่าความสวยงามของคนไทย ในแบบของเราแล้วซึ่งคือมันงดงามมากตรงที่เราเราไม่ได้ทำซีรีส์ยาว แต่เราทำเสมือนว่า
สาม สาม อี พี แค่นี้เหรอ
เป็นหนังที่มาไม่ไม่เราทำเหมือนเป็นหนังมาต่อต่อกันแต่ทั้งหมดคือเรื่องเดียวกัน
ก็แค่แค่แค่นึกภาพถ้าเคยดูคินพอสมันมีมันจะมี character หนึ่งที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นเหมือนกันเราทำโชว์โชว์หนึ่งโชว์สองโชว์สามโชว์สี่แล้วมารวมกันให้มันเป็นภาพใหญ่ที่ต่อกันดังนั้นหนึ่งตอนคนดูปุ๊บ มันก็จะรู้สึกอิ่มฟูแล้วก็ไปอีกตอนนึงคืออิ่มฟูแต่ว่าวิธีการอิ่มฟูเขาเป็นทั้งบทหรือวิธีการถ่ายทำ
อืม
location เองก็มีผล
ใช่
จริงๆ location เท่าที่เท่าที่ confirm และทราบแล้วเนี่ย มันมีหลาย location ที่
ที่ยังไม่เคยใช้
ที่เขาก็เขาสำหรับผมเขาก็เจ๋งดีที่สามารถไปไปไปทำถ่าย
ใช่มันเจ๋งมันเจ๋ง ใช่
ได้
บางบางที่คือเป็นสถานที่จริงที่เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขาไม่เคยให้ที่ไหนถ่ายมาก่อนมันเจ๋งมากคือหลายๆคนที่มาแสดงเรื่องนี้เป็นนักแสดงอยู่แล้วแล้วเชื่อว่าทุกคนรู้จัก
ครับ
ขนาดบทเล็กบทน้อยคือเขาก็ยัง ยังมาจอยด้วยอ่ะ
ถ้าไม่เบรกพูดถึงเที่ยงคืนเนี่ย
เออเออ
ความพร้อมของเราสองคนไปถึงไหนแล้วว่าเออกับทำโปรเจกต์นี้ตอนนี้เราความพร้อมมากน้อยขนาดไหนแล้ว
ความชายมันมีนี่มาก
ใกล้แล้วกำลังจะเปิดกล้องแล้ว
อ่าจะเปิดกล้องแล้ว
ใกล้ใกล้มากๆครับแต่ว่าเรื่อง
นับ นับเป็นอาทิตย์ได้
pre-production ก็ยังมีการทำไปเรื่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆมันเสร็จจริงๆมัน
อืม
settle ประมาณนึงแล้วแต่มีการ add ของเอ่อ add on ครับไปหลายๆอย่างที่มันคิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะดีกับบทเหมือนวันก่อนผมนึกภาพคนบางคนที่น่าจะไป fit in แล้วทำให้คนดูเซอร์ไพรส์และประทับใจผมก็ ไลน์ไปบอกพี่ปอนเฮ้ยพี่น่าจะอย่างนี้ดีไหมลองติดต่อเขาไหมหรือเรื่องเพลงที่บอกจริงมันมีเพลง จริงๆมันเพลงเยอะมากคนที่มาทำเพลงประกอบ และคนที่มาทำเพลงเป็นซาวด์แทร็กก็คนละคนกันเอ่อจริงๆซาวด์แทร็กก็ให้เอาง่ายๆก็คือพี่เจมนพล
ใช่
สำหรับผมและพี่ปอน
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
คือพี่เจมนพลเนี่ยเขาเขาเขา
เขาเขาเขาทำโมดิฟุตนี่
ใช่ด้วยความที่โมเดลพุทแล้วก็ sense ของ sense ของดนตรีแบบวินเทจที่ให้ไว้แบบนั้นเนี่ยผมว่าในในภาพแรกคนแรกที่ที่เห็นก็คือพี่เจมส์มรกต
อืม
จริงๆเราหลายๆคนอาจจะจำภาพพี่เขาได้ว่าเป็นดาราที่หน้าตาดีและแสดงดีมาก
เออใช่ อืม
แต่ว่าหลังจากที่เขาเลิกเลิกทำตรงนี้หลักๆก็คือนักดนตรีโปรดิวเซอร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาจะมาจอยโปรเจกต์กันด้วยแล้วก็
มันมีความน่าสนใจเรื่องดนตรีเยอะ
แต่ตัวมาเองก็มีความพร้อมในการทำงานแล้วนะเหมือนก่อนหน้านี้มีกระแสมีกระแสข่าวมานิดๆหน่อยๆว่าเรื่องความไม่พร้อมในการทำงานของ
จริงๆจริงๆแล้วทุกคนจะมองจริงผมพร้อมตลอดนะไอ้ไอ้เรื่องกระแสข่าวว่าไม่พร้อมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเพราะผมอาจจะไม่ได้เสพตลอดแต่ว่าถ้าสุขภาพใช่มีผลเรื่องเรื่องเข่า ครับ
แต่ตอนที่มีความลงตัวโอเคกันแล้วกับการทำงานตอนนี้กับการทำงานที่จะกลับมาลุยงานหนักอีกรอบหนึ่ง
ก็โอเคแต่ว่าเข่าก็ยังเหลืออีกนิดนึงครับแต่ว่าในบทไม่ได้ไม่ได้มี action อะไรมากมายก็โชคดี แต่ว่านอกนั้น
พอจาก พอจะห่างหายไปจากการทำงานไปนานทั้งคู่เนี่ยต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะ
ก็ปรับจูนนะเราคือก็เหมือนพูดกันตามตรงอ่ะคือพวกเราโตมากแล้วแหละเราคงไม่อ้อมขนาดนั้นมัน
เอาเอาเอาโตพอยาวมาก
มันก็คือแบบว่า
ยาวมากรู้สึกรู้สึกรู้สึกเพิ่งเพิ่งวันเกิดรู้สึกไม่อยากนับ
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคมัน
ครับค่อนข้างโตค่อนข้างโต
คือมันก็ยากที่ปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโอเคคือความเป็น professional ที่เราทำงานด้วยด้วยกันมาในมุมของพวกเราสองคนก็ก็ปรับตัวกันไปแล้วก็เหมือนเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ในวันที่โตขึ้นก็คิดว่าอันนี้จะเป็นอีกอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ที่ทุกคนต่างจดจำ มายโปได้ อืมว่าแบบเฮ้ยเขาเขาโตขึ้นเขามีพัฒนาการจากคินพอชไล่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 กันมาจากมาแม่สวงก็จนมาถึงวันนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามในบท character ใหม่ๆ
จริงๆถ้าถ้าสรุปในมุมผมง่ายๆถ้าขายของเนาะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ชวนล่วงหน้าเลยก็จริงๆชายมันคืองาน craft งาน craft งานหนึ่งที่จะ present อัตลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของไทยในยุคช่วง
อืม
หกเก้าเจ็ดศูนย์ ทำนองนั้นไม่ใช่แค่
อืม
vibe แต่มันคือ story behind it แล้วก็รวมไปถึงบทนักต่างๆเนี่ยที่มากกว่านักเศรษฐศาสตร์นักดนตรีมันจะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ทุกคน
อืม ใช่ใช่ใช่
nostalgia นึกถึงอดีตและมีความสุขกับปัจจุบันรวมไปถึงจินตนาการถึงอนาคตที่เราจะใช้ชีวิตประมาณนั้นครับ
อืม อืม ใช่แต่คิดว่าแต่คิดว่าบทนี้เหมาะพี่ไมค์เพราะว่าตั้งแต่โปทำงานมาพี่ไมค์คือ คิดว่าเป็นเป็นหนึ่งคนที่ โปรู้สึกว่าทำงานแล้วเข้ากันมากที่สุด
อืม
แล้วเขาก็ professional เสมอ
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้พอมันแหละ
แสดงว่ากระแสข่าวที่เคยงอนงอนกันนี่คือ ไม่จริง
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างนะ
เออมัน เหมือนตอนนั้นที่บอกว่าลิ้นกับฟันเคยเคยเคี้ยวเคี้ยวข้าวแล้วกัดลิ้นไหม
ใช่
โอ้ย
อ่ะไม่เคยอ่ะก็คือต้องให้อาหารทางใส่น้ำเกลือแล้วนะครับ
เฮ้ย
ไม่ มันก็เป็นธรรมชาติ
<laughs> บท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 หน่อย
ไม่มันอย่างนี้เวลาเวลาด้วยความโตแล้วคุยกันตรงๆบางทีบางอย่างมันเห็นไม่ตรงกันเป็นต้นมันก็ต้องนิดนึงครับแต่เพื่อให้ได้
อืม ใช่
result หรือว่าเป้าหมายดีดีที่สุดเดียวกันประมาณนั้น
ใช่ อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็พร้อมกลับมา
การการตกลงกันการกลับมาเริ่มต้นใหม่ของเราครั้งนี้มีการตกลงกันยังไงบ้างว่าเอ้ยสมมติถ้าผิดใจกันแล้วเธอจะต้องบอกกับฉันตรงๆหรือว่าจะต้องอะไรยังไงมีการปรับแบบมีข้อไหนที่แบบเออหนีเลยเธอต้องพูดกับฉัน
เฮ้ยจับมือไงจับมือเอาเอามือไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
เออไม่เอาแล้วนะไม่ดื้อแล้วนะ
ดีนะเฮ้ยแต่สุดท้ายคือพี่มายเขา professional มาก
เอ
แล้วแล้วโปก็รักในการทำงาน
ครับ
คือคิดว่าทุกคนต่างโฟกัสในสิ่งเดียวกันรวมถึงทั้ง beoncloud ทุกคนเชื่อว่าโอเคเราอยากได้ผลงานในในแบบที่มันมันจะมันมันจะฝากไปให้กับกับที่ที่เราเกิดมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป้าหมายรวมกันคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคิดว่าพวกเรามาชัวร์แล้วก็โตมากพอที่จะจะเดินทางร่วมกันได้
เอาจริงๆสำหรับ
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือรุนแรงเหรอแบบว่าโกรธกันงอนนานกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 แรง
ไม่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 ก็ไม่รุนแรง
สำสำหรับผมกับโปก่อนผมคิดว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่แต่แค่จังหวะตอนนั้นที่เรารู้สึกเอ้ยมันมีหลายๆสิ่งแล้วผมหายไปนาน
ใช่ใช่ อืม
ด้วยด้วยเข่าเอยด้วยหลายๆอย่างด้วยงานที่มันเอาตรงๆก็ไม่ค่อยได้เจออยู่ในไทยช่วงนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่ แก่แล้วไงก็ต้องรักษาเข่าบ้างเออมีบ้าง
ยังไม่แก่เองโอ้ยี่สิบหกเองเพิ่งเลยเป็นเพศมันเนี่ยเพราะเป็นเพศเข่าเลยเจ็บ
อ๋อ อ๋อโอเค เออโอเค
เรียกว่ามายกับอาโปก็พร้อม comeback แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมครับพร้อมกลับมา enjoy กับทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน
ลองดูจากงานแล้วก็ลองดูจากอื่นๆด้วยครับ
ครับ
แล้วเราทั้งคู่ได้บทเรียนเหมือนเอาบทเรียน
น่าจะสนุก
ที่ผ่านมาเออ
มาใช้ยังกันยังไงในการความ
อืม
ต่อไป
สัมพันธ์ครั้งใหม่
เฮ้ยเหมือนเราเหมือนเราเกลียดกันเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มใหม่ไหมเหมือนเริ่มใหม่ไหมหรือว่ายังไง
ทำไมล่ะ
แป๊บนึงโทษนะ
ครับผมอะไรที่ทำผิดพลาดไปแบบว่า
กูกับ กูกับมึงเกลียดกันใช่ไหม เดี๋ยว
ก็ขออภัยด้วยครับผม
เดี๋ยว เราเราเกลียดกันใช่ไหมไม่ได้เกลียดกันนะ
ไม่ได้ไม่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 ได้
โอเค
ไม่ได้เกลียดกันไม่เกี่ยว
ไม่คืออย่างนี้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันแรงขนาดนั้นครับแต่ว่าด้วยด้วยมีอะไรพอมันมีจังหวะในการขอโทษผมรู้สึกว่าการการได้พูดกันรวมถึงหลายๆคนที่เป็นห่วงมันก็เป็นจังหวะที่ดีแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าลึกซึ้งในความโกรธเคืองนี่ไม่
เออ ไม่หรอก
แต่ว่าส่วนเรื่องงานเป็นเรื่องที่ว่าจริงทัศนคติหรือว่า purpose เนี่ยมันอันเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
โดยเฉพาะชายเพราะชายไม่ใช่มีแค่เราสองคนหรือเดียวมีกระทรวงกระทรวงด้วยแล้วก็มีพี่ๆที่เราอยากจะ support
ใช่
โครงการที่ support product ที่มา tie-in เราก็เลยเต็มที่ที่สุด
ใช่ก็ก็ก็คิดว่าพวกเราคิดว่านี่เป็นหนึ่งเชื่อว่าทางพี่มายก็ก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าพวกพวกเราคือคนที่ทำงานและ sync กันมากซึ่งอีกเอ่ออีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยพวกเราจะเดินทางไปปารีส
อ๋อ
ใช่ก็เป็นการ
ครับเกียรติ
comeback กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแบบจริงๆจังๆแน่นอนพวกเราแบบว่า
ก็พร้อมพร้อมเสิร์ฟความคู่ความจิ้นเหมือนเดิม
enjoy กันอยู่แล้วอ่าพวกเราคือหนุ่มสามสิบที่ยังวิ่งได้
เออ
เน้น
เหมือนเด็กวัยรุ่น
เน้นอายุจากอายุเป็นเพียงตัวเลขลูกใช่ไหมครับอายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋อ เฮ้ยล่าล่าสุดผมไปงานเขาดาวเขาเป็นงาน Beyond beoncloud เขาดาวเนี่ยแล้วก็แบบมีน้องๆในค่ายเขาคงเมาแหละเขาบอกว่านี่พี่พี่ฟังหนูนะคือหนูอ่ะ respect พี่มากแต่ว่าพี่อ่ะหนูนับเป็นเหมือนพ่อเลยพ่อพ่อพ่อฟังหนูนะแบบไปคิดใจว่าเฮ้ยสามสิบเรียกพ่อแล้วเหรอแบบเฮ้ยรู้สึกเออว่ะแต่พี่ไม้คงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีแหละเพราะว่าผ่านมานาน
ปีเดียวสวัสดีครับ
พ่อพ่อแป๊บนึง
ขยี้จัง
อ๋อ
ความก็แก่พูดเบาๆก็เจ็บ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันอยากได้ด้วยครับคิดตัวตั้ง
ครับครับ
Welcome to Star Society.